ตื่นนะโมพุทธยะ ตื่น ฟังทางนี้ ภัยจากพรบอันตรายของอิสลาม3ฉบับได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเมืองพุทธของเรา และภัยชนิดนี้ ตายอย่ากระพริบ มันยังเหลือ อีกฉบับหนึ่งคือฉบับที่4นั่นคือพรบชาริอะห์ หรือกฎหมายชาริอะห์ ที่ต้องให้ใช้กับชาวอิสลามบนแผ่นดินนี้เท่านั้น ท่านผู้ชมครับ นะโมพุทธายะตื่นตื่นตื่น ชาวไทยพุทธเราได้โปรดตื่นจากหลับไหล แล้วตรวจเช็คดูบัตรประชาชนของท่านว่าบัตรประชาชนของท่านได้ระบุคำว่านับถือศาสนาพุทธหรือไม่ ถ้าไม่มีระบุไว้ก็แสดงว่าผิดปกติต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอนให้ตั้งข้อสงสัยเอาไว้ได้เลย เห็นไหมครับ ท่านลองจับบัตรประชาชนของท่านสิแล้วท่านดูซิว่าเขาระบุว่าท่านนับถือศาสนาอะไรหรือเปล่า เอาละนะช้าๆช้าๆมันมีอะไรบางอย่างต้องคิดแล้วพรบอันตรายของอิสลาม3ฉบับที่ผ่านมา 1. พรบพระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์ปีพ.ศ. 2524 เปิดประตูบานแรก ออกโดยพลเอกเปรมติลสูรานนท์ตอนนี้อยู่ก้นนรกแล้ว 2. พรบพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปีพ.ศ. 2540 ออกโดยพลเอกชวลิตยงใจยุทธ อยู่ภายใต้อิทธิพลขององคมนตรี ที่ตายไปแล้ว นี่ พลเอกชวลิตยงใจยุทธตอนนั้นใช่ ออกในสมัยรัฐบาลของท่าน แต่มันมีพลังงานเงาบางอย่างที่ควบคุมในคำสั่งและในการออกนั้นอยู่ ผมรู้ ท่านพลเอกชวลิตท่านก็ตอบได้ เพราะท่านยังไม่ตาย แต่คนคนนั้นตายไปแล้วและก็กำลังชดใช้กรรมอยู่อย่างแสนสาหัส ตายแล้วเกิดหลายร้อยชาติพวกเราก็คงจะต้อง ยังไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนกันแล้ว ฉบับที่3พรบพระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์ปีพ.ศ. 2559 มูลค่ามหาศาลหลายพันล้านหมื่นล้าน ที่คนไทยบนแผ่นดินนี้เสียประโยชน์ จากพรบฉบับนี้ ออกโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เต็มแม็กจัดไปเต็มเลยแหละ นี่คือสัญญาณบ่งบอกถึงความหายนะของชาวพุทธเราถ้าหากชาวพุทธเรายังไม่ตื่นตื่นตื่นโอมนะโมพุทธายะ ถ้ายังไม่ตื่นจากหลับไหลความวิบัติความชิบหายจะเกิดขึ้นแก่ชาวไทยพุทธเราอย่างแน่นอนเมื่อตื่นรู้แล้วตื่นจากหลับไหลแล้วก็รีบรีบช่วยกันระดมสมองระดมกำลังมาช่วยกันปกป้อง พระพุทธศาสนาโดยด่วนก่อนที่จะเป็นดังกรุงนาลันทาหรือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรา ตื่นได้แล้ว เพราะอะไร ตามมา ให้ท่านมารู้ความจริงบางอย่างของกฎหมายชาริอะห์ สิ่งที่ชาวพุทธต้องรู้ เพราะว่าพรบถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกมาใช้ในแผ่นดินนี้ ท่านลองนึกดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดหายนะหรือมันจะเกิด กิรยุค สงครามกลางเมืองชนิดว่า เงาไม่ยอมเหยียบกันเลยคนเดือดร้อนกันเป็นล้านล้านเลยเชียวแหละ ตอนนั้นฮือขึ้นมาเนี่ยผมสงสารชาวอิสลามที่ไม่รู้อีหนุ่ยนี่ กับแผนอันแยบยลของพวกนี้ นี่แหละไอ้พวกบ้าอำนาจนี่แหละที่แฝงเข้ามาเกาะอยู่ในระดับบริหารในศูนย์กลางแห่งอำนาจบนแผ่นดินนี้และสร้างความแตกแยกให้กับพี่น้อง ชาวพุทธชาวอิสลามทั้งหลายเรารักกันเถอะครับแล้วก็มองดูปัญหาคือไอ้ผู้มีอำนาจชาวพุทธเหี้ยชั่วมันก็มีหมดนะทุกศาสนามีหมด แต่เราเข้าถึงในหัวใจของพระเจ้ากันหรือยังเราเข้าถึงในหัวใจของพระพุทธองค์กันหรือยัง มาดูกฎหมายชาริอะห์สิ่งที่ชาวพุทธต้องรู้ จะต้องอยู่ภายใต้ กฎมุสลิมที่ใช้ชื่อว่า ศาสนาอิสลาม